เราก็ต้องรอน้องอย่างใจเย็น ขึ้นไปแล้ว <laughs> ทุกคนมึง อุ้ย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับนะคะ สู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้เราอยู่โคกหนองนากับน้านันนะคะ มื้อนี้มานั่งซิงสาแบบนี้ ที่จริงเฮามาสิมาตึกสะดุ้งเนาะน้านันเนาะ ปันให้พี่ FC เบิ่งกินลมชมวิวมื้อนี้ เพราะว่าน้ำมันหลายขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลย เอ้า มายกสะดุ้งให้เบิ่งตอนที่น้ำหลายๆ เบิ่งดูเป็นนะเลย เพราะว่ายกตอนนั้นนะ เฮายกแต่ฝั่งทางพี้
ตอนน้ำมันแห้ง
ที่น้ำมันแห้งตรงเนี้ยแห้งเลย FC จื่อได้บ่ แล้วเฮาก็มายกตรงพี้ ยกอยู่ได้เลยนะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งว่าตอนนี้มันใหญ่เท่าไหร่แล้ว เฮาก็เอาหัวอาหารมารอพร้อม เดี๋ยวถ้าเบิ่งเลยว่าเฮาจะได้จักตัวบ่ เฮาต้องท่าแบบใจเย็นนะคะมื้อนี้ เพราะว่าเทื่อก่อนได้น้อยโตนะคะ ไปค่ะทุกคน เบิ่งว่าจะมีน้องปลามาบ่ เห็นแต่ลูกมันนะคะตอนนี้ หรือว่าปลาจะฮู้ทันก็บ่จักนะ เราก็ต้องรอน้องอย่างใจเย็น โอ้ ปลา ปากมันอามาเลยอะ ได้บ่นั่น เกิดปลาตื่นเลย ทุกคนคือนะคะ ดูอย่างนั้น คือขาข้างนึงนี่มันมื่นไปแล้ว ทุกคนมึง อุ้ย
ทั้งลูกทั้งเยอะ
อุ้ย ได้หลายอยู่งวดนี้นะ ลุกบ่ได้แล้ว บ่เป็นไง เบิ่งขาข้างนี้คือไหลลงไปแล้ว ล่าสุด โอ้
โอ้ ใหญ่เลยเด้ มันดูลูกมันน่ะ เบิ่งเอา มันแผ่นะ
ทุกคน หนึ่ง สอง สาม สี่
มันแผ่แล้วเบิ่งเอาเนาะ
ว้าย อุ้ย มันกำลังแบบเป็นตาแพงเลยเนาะ มีแต่ตัวอ้วนๆ ทุกคน พุงแบบอันนี้เลย อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะปล่อยน้องคือเก่า เดี๋ยวให้นานันยกแบบนี้ เวลายกเกือบว่าเหมือนตกสานะของยานี่ ก็คือขาข้าง คือเครื่องหนึ่งจมไปจุ่มไปแล้ว
ลูกมันน่ะ
อุ้ย ลูกมันหลายตัวนะ เป็น 10 ได้นะทุกคน ปล่อยน้องลง
โอ้ ปลาซิวตัวนี้ตัวใหญ่ใช่ปะ
อ่ะ ปลาซิวเหรอ
ปลาซิวขาวนะ
ทุกคน ปลาซิว
ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าวนี่
ปลาซิวอ่าวก็มี อุ้ย มันจะออกได้ปะ
ได้ ตัวใหญ่ได้นี่
ปลาซิวเนาะ โอ้ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ บ่าวผู้ไทยมาเยี่ยมมายามอีกแล้วค่ะทุกคน
หันได้ หันได้
ได้แล้ววันนั้น
มาแล้วนี่ ดูที่เซียนกับมือสมัครเล่นผู้ใดจะได้ลาย
ว้าย
การยกสะดุ้งเห็นบ่นี่
ป๊าด โอ้ ป๊าด
กองโอโย
จ้า ทุกคน
ได้อยู่ ได้อยู่
ป๊าด นั่นๆ ยกนี่ได้ตั้ง มันก็สิเล่น
ปล่อยละ ปล่อยให้ดูเล่น
ปล่อยไว้ดูเล่นก่อนนะคะ อีกจักบั้งให้น้องเบียร์ นี่เขาจะให้น้องเบียร์เพิ่นยกเบิ่งนะคะ
ก็ยก
ว้าย โอ้ นะคะ ก็ได้ดี ลูกน้อยมัน หลายคือกัน เธอมาเนี่ย
ตัวใหญ่ก่อน
นะคะ วันนี้เราจะปล่อยน้องไปแล้ว ค่ะทุกคน เป็นอะไรนะคะ คลิปนี้ก็คืองวดนี้ได้หลายกว่างวดก่อนๆ อยู่เนาะ นั่นน่ะเนาะ แล้วก็ปลามันหลาย พร้อมลูกกันหลายขนาดเนาะ จักมื้อใดสิได้ปิ้งนะคะ ตอนนี้หางยกเบิ่งซื่อๆ มันได้ปิ้งจักมื้อนะคะ
เศร้าหิวพะละ
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้า เดี๋ยวสิอัปเดตเรื่อยๆ นะคะ มาเทื่อใดอีหล่าก็สิยกเบิ่งเทื่อนั้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน เออ แม่น ปีใหม่
อยากมานะเด้อ นี่พอดีนี่
นะคะ เตรียมตัวละ <laughs> ปีใหม่ ยกกินยกกินเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย